ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เหมือนที่ผมนำเรียนท่านไปนะครับว่า งบประมาณค่าอาหารกลางวันตั้งงบประมาณบริหารงบประมาณอันนี้คือในสภาวะการปกติใช่ไหมครับที่เราคุยกัน ถ้า สภาวะการที่ไม่ปกติ อย่างเช่นในปัจจุบันโควิดระบาด อาหารกลางวันในสภาวะการที่ไม่ปกติ ตอนนี้ถามว่า ปีการศึกษา 2564 เริ่มหรือยังครับตอนนี้ ปีการศึกษา 2564 เริ่มหรือยัง เริ่มแล้วเริ่มวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา แสดงว่า ภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2564 ที่ต้องเริ่มวันที่ 16 พฤษภาเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ศูนย์เด็กโรงเรียนยังไม่ได้เปิดเรียน ระยะเวลาเริ่มแล้วแต่การจัดการเรียนการสอนรูปแบบเปลี่ยนไป เพราะนั้นมิติของอาหารเสริมนมสำหรับปีการศึกษา 2564 ท่านต้องซื้อให้เขาไปหรือยัง ซื้อไปแล้ว ต้องซื้อไปแล้วสำหรับ 130 วันแรกของภาคเรียนที่ 1 เนี่ยต้องซื้อและบริหารให้เขามาเรียบร้อยแล้วให้เขามาเซ็นรับกันไปหมดแล้ว ถ้าซื้อเป็นภาคจะให้เป็นภาคเรียนตามแนวทางที่อสคแจ้งเวียนมาโดยกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตร แต่อาหารกลางวัน มันไม่เหมือนอาหารเสริมนม อาหารกลางวันแนวนโยบายของรัฐ จัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวันให้เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการของผู้เรียนในวันที่มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หรือวันที่มีการจัดการเรียนรู้ แสดงว่าวันใดที่ไม่มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หรือไม่ได้มีการจัดการเรียนรู้ ค่าอาหารกลางวันซึ่งเป็นงบประมาณที่รัฐจัดสรรมาจะถูกเบิกจ่ายไปไหม ไม่ถูกเบิกจ่ายไป เช่นตอนนี้ ถ้าศูนย์เด็กโรงเรียนใดมีประกาศปิด ค่าอาหารกลางวันของวันที่ปิดก็จะต้องไม่ถูกเบิกจ่ายไป ดังนั้นหัวใจหลักจะอยู่ที่ประกาศเปิดหรือปิด ประกอบการดำเนินการทางพัสดุที่เราเรียกว่าการจัดหาที่ซื้อหรือจ้าง ตอนนี้ศูนย์เด็กในอบตใดเทศบาลใดที่ประกาศปิดแสดงว่าค่าอาหารกลางวันของศูนย์เด็กนั้นก็ต้องไม่ถูกเบิกจ่ายในวันที่ปิดตามประกาศ มันจะเอามาแนบกันทันทีนะครับมันต้องมาเทียบกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดการเรียนการสอน Onsite คือมาเรียนปกติ เบิกได้ onsite ตามมาตรการ onsite ตามมาตรการบางที่อาจจะสลับวันเรียนใช่ไหมครับ ถ้าสลับวันเรียนอาหารกลางวันก็ต้องบริหารจัดการ กับคู่สัญญา หรือผู้รับจ้างให้ส่งวันนี้แบบไหนวันพรุ่งนี้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือการบริหาร อันนี้คือสภาวะปัจจุบันนะ ยังไม่ได้พูดถึงอดีตที่ผ่านมาเอาปีนี้ปัจจุบันนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรียนออนไลน์ ตามมติครม.การเรียนการสอนออนไลน์ก็คือครูอยู่ที่หนึ่งเด็กอยู่ที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเรียนออนไลน์วันที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์สามารถที่จะ จ่ายค่าอาหารกลางวันเป็นเงินสดได้ ถ้าเรียนออนไลน์ แต่ถ้า on hand on demand แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง มันมี5 on on site นี่คือมาเรียนปกติOn air on air on hand on demand แล้วก็ออนไลน์อันนั้นนะ4 on ที่อยู่ในข่าย ออนไลน์เท่านั้น ถึงจะเบิกจ่าย เงินสดให้กับผู้ปกครองหรือเด็กได้ ถ้าไม่ได้ออนไลน์ เบิกไม่ได้ ดูจากตรงไหนออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ ถ้าเป็นศูนย์เด็กโรงเรียนในสังกัดองค์กรท้องถิ่นดูจากตรงไหนออนไลน์ไม่ออนไลน์ ดูจากตรงไหนครับ รายงานการเข้าเรียนของเด็กเนี่ย คุณบอกว่าคุณเรียนออนไลน์ก็ต้องออกรายงานจากระบบที่คุณใช้ออนไลน์ ว่าวันนี้มีเด็ก login เข้ามาเรียนกี่คนคุณก็ต้องเบิกจ่ายตามนั้น ถ้าออกรายงานมาจำนวนเด็กไม่ตรงกับจำนวนที่จ่ายเงินก็ คุกอีกแล้วครับไอไม่ปกติแล้ว มันไม่ตรงไง ซึ่ง หากท่านติดตามแนวนโยบายของรัฐ ซึ่งปัจจุบันนี้กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ เขาก็เป็นหนังสือแจ้งเวียนมาแล้วว่าเด็กปฐมวัยไม่แนะนำให้จัดการเรียนการสอน ออนไลน์ เด็กปฐมวัยไม่แนะนำให้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ มันก็ถูกต้องอยู่แล้วไม่ต้องให้เขาบอกก็ได้เราก็ต้องคิดได้ เพราะเด็กปฐมวัยเด็ก2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบมันจะมาเรียนออนไลน์ได้ยังไงขนาดให้มันเล่นเกมเล่นไม่กี่นาทีโยนเครื่องทิ้งแล้วไม่เอา ความสนใจมันมีน้อย ประกอบกับ ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย 2560 เนี่ย กลุ่มของเด็กปฐมวัยสถานศึกษามีหน้าที่ในการอบรมเลี้ยงดู ให้มีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูและจัดประสบการณ์เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการให้เหมาะสมกับช่วงวัย อันนั้นคือหน้าที่เขาไม่ได้ให้สอนไง แล้วท่านจะมาอบรมเลี้ยงดูหรือจัดประสบการณ์ผ่านระบบออนไลน์มันจะได้ผลไหม มันก็ได้ผลน้อยอยู่แล้วหรือแทบไม่ได้ผลเลยสำหรับเด็กเล็ก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาก็คือปิดเลยครับประกาศปิดเลยปิดกี่วันก็ปิดไป ในวันที่ปิดก็ไม่ต้องเบิกเปิดเมื่อไหร่ก็ค่อยเบิกค่าอาหารกลางวัน แต่อาหารเสริมนมน่ะเราซื้อแล้วเขาเอากลับไปทานที่บ้านได้อยู่แล้วอันนั้นน่ะเราซื้อให้มันครบเทอมละ130วันก็ปิดจบไป อาจารย์ คราวที่แล้วพวกหนูยังทำอยู่เลย ใช่ไหม อาหารกลางวันคราวที่แล้วพวกหนูยังทำอยู่เลยนะคะอาจารย์ ครั้งแรกยุคแรกสมัยแรกที่โควิดระบาด จำได้ใช่ไหม ระลอกแรก คลัสเตอร์สนามมวย เกิดอะไรขึ้นระลอกแรกของโควิดมา ตั้งตัวไม่ทันใช่ไหมครับ ศูนย์เด็กโรงเรียนก็ทำสัญญาซื้อจ้างอาหารกลางวันไว้แล้ว ปรากฏว่าเขาสั่งให้ปิดใช่ไหม พอเขาสั่งให้ปิดจะยกเลิกสัญญาก็ไม่ได้ เห็นใจผู้ประกอบการเดี๋ยวเขาไม่มีงานทำก็เลยมีนโยบายมีหนังสือกำหนดออกมาในยุคแรกๆระลอกแรก กรณีที่ทำสัญญาซื้อจ้างไว้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ขององค์กรท้องถิ่นที่ต้อง บริหารอาหารที่ซื้อไว้แล้วนะ ก็เลยเป็นที่มาที่ครูผู้ดูแลเด็กต้องกลายร่างเป็นไรเดอร์ Foodpanda Lalamove GrabFood ที่เอาอาหารไปส่งเด็กตามบ้าน อันนั้นคือยุคแรก ต้องบริหารสัญญาตามที่ซื้อแล้วแต่พอระลอก2ระลอก3เนี่ยเรารู้แล้วไงว่ามันไม่ได้เปิด ไม่ต้องทำสัญญาล่วงหน้าไปแล้วไง ถึงบอกว่า ถ้ามีประกาศปิดจะเบิกจ่ายไม่ได้ ต้องดูประกาศเป็นหลัก ตามความในแนวทางการบริหารจัดการที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมแจ้งมาให้ภายใต้แนวทางที่กระทรวงกำหนด แนวทางที่กระทรวงกำหนดระลอกแรกเนี่ย30 เมษายน 63ระลอกถัดมา2 กรกฎาคม 63 และก็ระลอกล่าสุด 64 ที่เขาแจ้งมา แต่สาระสำคัญของทั้ง3อันที่เขาแจ้งนี่คือเหมือนกันตามมติครม.ถ้ามีการจัดการเรียนการสอนก็สามารถเบิกจ่ายได้ถ้าไม่มีการจัดการเรียนการสอนก็เบิกจ่าย ไม่ได้ ประเด็นอยู่ที่ว่า โรงเรียนสพทที่ขอรับเงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่าอาหารกลางวัน ท่านก็อุดหนุนเขาไปหน้าที่เราคืออุดหนุนใช่ไหมครับที่ผมแนะนำว่า ก่อนอุดหนุนต้องทำบันทึกข้อตกลงทำไมถึงให้ทำบันทึกข้อตกลงเพราะ ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องให้เขากี่วันกี่บาท ถ้าไม่มีข้อตกลงอะไรกันไว้เลย สิ่งที่ผมแนะนำนี่คือทำ save เราในที่นี้คือข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นจะได้บริหารจัดการได้ถูก เมื่อ save เราการบริหารจัดการ อุดหนุนเขาไป ซึ่ง ในร่างบันทึกข้อตกลงตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยว4750ลงวันที่14สิงหาคม63ที่เขาทำมาให้ ในนั้นเขาก็จะบอกไว้อยู่แล้วว่า กรณีหน่วยงานที่รับเงินอุดหนุนไปแล้วหากใช้ไม่หมดหรือไม่ได้ใช้ต้อง คืน ต้องรายงานผลและส่งคืน แล้วก็ขอบเขตการให้เงินว่าจะให้กี่บาทกี่วันอะไรยังไงในบันทึกข้อตกลง ถ้าเราไม่มีแล้วครับทีนี้ อยากให้เท่าไหร่ก็ให้ จะเอาตรงไหนมาตรวจมาวัด แล้วยิ่งยุคนี้ครับทีนี้ปัญหาที่ตามมาคือ โรงเรียนบอกว่าโควิดมา อาหารกลางวัน200วันที่ท้องถิ่นให้มาไม่พอ เพราะโรงเรียนสอนชดเชย จะขออาหารกลางวันเพิ่มในวันที่สอนชดเชยท่านจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขา ท้องถิ่นจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขา จริงๆแล้วนโยบายของรัฐให้ในวันที่มีการจัดการเรียนการสอนเหมือนที่บอกเลยครับ ภาคเรียนหนึ่ง100วัน สองภาคเรียนคือ200วัน ใน100วันเนี่ย คุณจัดการเรียนการสอนกี่วันก็สามารถเบิกจ่ายได้เท่านั้น กรณียุคโควิดถ้าโรงเรียนบอกว่าสอนออนไลน์ สอนออนไลน์แสดงว่าจ่ายค่าอาหารกลางวันหรือยังภายใต้มติครม.จ่ายแล้วแล้ววันที่ชดเชยจะเบิกอีกได้ไหมไม่ได้ เพราะนโยบายของรัฐให้แค่200วัน เขาไม่ได้ให้เกิน ที่เหลือเป็นเรื่องการบริหารจัดการ ไม่ใช่ว่าเด็กมาเรียนวันไหนชดเชยไม่ชดเชยต้องได้กินทุกวันอันนี้ไม่ใช่นโยบายของรัฐ ซึ่งท้องถิ่นมีหน้าที่ในการไปบริหารจัดการ จึงเป็นหัวใจสำคัญว่าท่านจะต้องเข้าใจในบทบาทภารกิจและหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดที่ผมย้ำเสมอขึ้นต้นมาก็ย้ำเลยว่า ท้องถิ่นทำได้ตามอำนาจหน้าที่ที่มีกฎหมายกำหนดซึ่งในปัจจุบันเนี้ยกฎหมายคือพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับผิดชอบภารกิจในการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวัน สำหรับกลุ่มโรงเรียนเขาบอกอยู่แล้วทั้งปี บริหารจัดการภายในระยะเวลา200วันปีหนึ่งมี365วันแต่รัฐให้เราบริหารกี่วัน200วัน นั่นคือหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด ถ้าจะให้ไปมากกว่านั้นก็ต้องมีกฎหมายระเบียบมีมติครม.มาแจ้งเรา ว่าท้องถิ่นต้องไปเอาเงินจากตรงไหนอะไรยังให้เหมือนนมเยียวยาน่ะ ถ้าเขาอยากให้เราทำเขาจะสั่งมาแบบนั้นน่ะ แล้วเขาจะหามาให้เอง แต่เขามีมาให้ ดังนั้นตอนนี้ท่านทราบหน้าที่ท่านทำหน้าที่เหมือนที่ผมนำเรียนท่านไปแล้ว ในมิติของอาหารกลางวันอาหารเสริมนมลำดับถัดมา กรณีโรงเรียน ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสังกัดเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปีงบประมาณพ.ศ. 2565 รายการเงินอุดหนุนสำหรับส่งเสริมศักยภาพการจัดการศึกษาท้องถิ่นที่ท่านจะได้รับจากรัฐ